ได้รับข่าวดียังมื้อนี้เนาะ
<laughs> ข่าวดีรถถีบไฟฟ้า
ได้รถถีบไฟฟ้า โอ
โดย
้เคยคิดมาก่อนอยู่บ่
ก็เคยคิดแต่บ่คิดว่าสิได้
บ่เคยคิด
โดย
ก็เคยคิดเนาะแต่ว่าบ่คิดสิได้
โดย
อืม
ยินพวกอ้ายที่เข้ามาเอ้ยสิเป็นของไผเด้คิด
อ๋อคือเห็นตอนที่เข้ามานี่ก็แบบคิดเลย กราบสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุกูสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะพี่น้องเนาะทางลาวฝั่งไทยหรือทางต่างประเทศ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยโดยอาพบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็เช่นเก่าเช่นเคยแหละพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เลยมาอยู่ที่ อ่าเฮือนของน้องใหม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย โดย ก็มื้อนี้ก็ถือว่ามากันครบทีมงานเนาะพี่น้องเนาะ โดยก็ถือทาง อ่าบ่อแสนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมีผู้หลักผู้ใหญ่ อ่าได้ฝากเงินฝากคำมาให้ทางบ่อแสนเพิ่นเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ย อ่ามี หรือว่า มีข้าวเครื่องของเนาะมาให้ทางน้องใหม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย ฮะสิเป็นจังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าทางน้องใหม่มื้อนี้เพิ่นอ่าโชคดีอ่าได้รับของอ่าจากบ่อแสนแม่นหยังเนาะพี่น้องเนาะไปสปา อ่าไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะไปไปกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> พามามื้อนั้นแห้งนะพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ฝนตกอีกแล้ว โอ้ ก็มาฮอด อ่าบ้านน้องใหม่เพิ่นก็ถือว่า อ่าค่ำพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ อ่าประมาณอยู่ สามโมงกว่าๆแหละพี่น้องเอ้ยเกือบสี่โมงนะเนาะ โอ้ป้าประเทศกินหยังเด้กูกูกลัวอยู่นี่ อืม ป้าหม้อแกงหยังเด้นี่เนาะ
ต้มหน่อไม้
คนตรวจอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้สบายดีเด้อ
หน่อไม้ สบายดี
โดต้มหน่อไม้บ่
โดย
โอ้บักหล่าไล่รถไม้ใช้หลายคันแท้นี่ครับ
บ่าวเวียดฮะบ่าวแสนชื่อมาพากเนี่ย
อืม บ่แสนบ่ เออโดยโดย
โดยแล้วอะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็ถือว่าเกือบค่ำอืมทางน้องใหม่คือแต่งตัวแบบงามเป็นพิเศษแท้มื้อนี้
โดย <laughs>
อ๋อแสดงว่า <coughs> ได้รับของดีได้นี่เนาะ
โดย
อืม โดยโดย อ่าต้มหน่อไม้ไปสิแกงหน่อไม้บ่
ต้มแกงแรง
แกงกินแรงนี่เนาะ
โดย
อืมแต่ตอนเที่ยงกินข้าวกินแล้ว
ยัง มีแต่พากันป้อนนั่นเนาะลูกกับน้อง
ฮะ เด็กเนาะ โอ้ โดย เฮาเจ้ายังบ่ได้กินข้าวบ่ฮะ
ยังบ่อยาก
บ่อยาก
โดย
อ๋อถ้ากินตอนแลง
โดย
โอ้โดยพี่น้องเอ้ย เออ นั่นแหละพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่า อ่าฮู้แล้วพี่น้องเอ้ยว่าผู้โชคดีเป็นไผพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็คือน้องใหม่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ผู้โชคดีที่ว่าได้ อ่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยคอนเนาะพี่น้อง <laughs> อ่ะ เออ ก็คือทั้งน้องใหม่เนาะได้รับข่าวดียังมื้อนี้เนาะ
<laughs> ก็ดีรถถีบไฟฟ้า
ได้รถถีบไฟฟ้าโอ
โดย
้ เคยคิดมาก่อนอยู่บ่
ก็เคยคิดแต่บ่คิดว่าสิได้
บ่เคยคิด
โดย
ก็เคยคิดเนาะแต่ว่าบ่คิดสิได้
โดย
อืม
เห็นพวกอ้ายที่เข้ามาเอ้ยสิเป็นของไผเด้คิด
อ๋อคือเห็นตอนที่เข้ามานี่ก็แบบคิดเลย
โดย
เออจะได้เป็นของตัวเองอยู่บ่นี่เนาะ
โดย คิดว่าของน้องกับของหลานว่ะ
เออ โอ้เจ้าคิดไปทางพ้นก่อน
โดย
เอ
แต่บ่คิดว่าเป็นของตัวเอง
อบ่ได้คิดว่าเป็นของตัวเอง
โดย
อืม แต่วันนี้ก็คือ เป็นของตัวเองแล้ว
โดย
อ่าดีใจขนาดเลย
โดย
อ่าสบายพี่น้องเลยเนาะ เอาลูกซ่อนไว้ทางหลังก็ได้นั่นเลยพี่น้องเลยเนาะ
โดย
อ่าคันบักใหม่ๆงามเลยพี่น้องเลย
โดย
อืมน้องใหม่เพิ่นมักอยู่บ่สีนี้เนาะ
มัก
มักเนาะโอ
โดย แน้มตอนที่แรกคิดว่าสีนี้เป็นของไผเด้
เอา สมมุติว่า ภายในสามคันน่ะทั้งที่ว่าเจ้าเห็นเข้ามานั้น เจ้าถูกใจสีใด
สีนี้
สีนี้เลยโอ้พี่น้องเลย
โดย
อืมก็คือครับลองมึงได้บ่
โดย
อ่าเป็นอยู่บ่
ก็พอได้อยู่
พอได้อยู่เนาะ
โดย
อืม ก็ถือว่าเพิ่นอ่ามักสีนี้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เออก็ถือเป็นของเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
เออบ่ได้เคยคิดมาก่อน
โดย
นึกคิดว่าเพิ่นขี่มาแหละเป็นของทั้งน้องและก็หลาน
โดยเป็นคิดว่าเป็นขอ้งน้องแก้วกับน้องพลอยน้องแตง
โอ โอ้ อ่าเนี่ยพี่น้องเอ้ยดีใจนำกับน้องใหม่เพิ่น
โดย
ที่ว่าเป็นผู้โชคดีเนาะ
โดย
อ่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอ่าสดซอยเข้ามาพี่น้องเอ้ย
โดย
เรื่องรถถีบไฟฟ้านี่แหละพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าเจ้าฮู้บ่ว่าไผเป็นคนขับมาให้ อ่าจนสิฮอด บ้านเจ้านี่
บ่รู้
บ่ฮู้บ่
โดย
เออ อ่า ทั้งบ่าวบุญเผยแหละขี่มาตั้งแต่เซโนพู้
โดย
อ่ามาฮอดนี่ก็ให้บ่าวต้าเพิ่นเอาขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เออ ไวอยู่ได้น้องใหม่
โดย
อืมคัก ถ้าว่าเฮาสักไพ่แบบเต็มๆเลยน่ะ คักพี่น้องเอ้ย
โดย
แบบเวลาอ่า เฮาใส่เลขใส่หยังนี่ก็ฮู้บ่ได้บ่
โดย
พอฮู้อยู่เนาะ
พอรู้อยู่
อืมแบบการล็อกการหยังมันได้ซะ
การล็อกก็สิให้น้องพลอยเฮียนให้
น้องพลอยเคยเคยบ่
น้องพลอยเรามีแล้วคันหนึ่ง
โอ้โดยโดย อ่าอยู่ล็อกล็อกถ้าทางห้างเพิ่นบอกว่าล็อกทางทางหลังก็มี
โดย
อ่าสิล็อกอยู่บ่นี่เนาะ นี่นี่นี่ล็อก
โดย
คือแบบทาง เฮือนของน้องเพิ่นก็บ่ได้มีแบบในอ้อมเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าถ้าว่ามีอยู่เฮือนญาติพี่น้องอยู่ในก็ ญาติค่ำคืนน่ะนะ
สิฝากไว้นำเรือนแม่เฒ่า
แม่นต้องฝากไว้พุ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าคือเฮาเอามาแล้วนี่ก็ ก็กลางอ่าถ้าว่ากลางคืนเฮาก็สากไว้เนาะ
โดย
เพิ่นให้แปดชั่วโมง
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย อ่าก็ถือว่า ดีใจแฮงนะบ่เคยคิดมาก่อนน้องใหม่น่ะเนาะ
โดย
อ่าไปไสก็ง่ายนะพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดงานเป็นเดือนเป็นปียังบ่ได้คันหนึ่ง
เป็นปีพุ่นนะ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย
ไล่ ไล่มาแล้วก็ใช้จ่ายหลายแล้วมันก็อาจสิบ่ได้คันหนึ่ง
อ่า แบบเฮาก็ยังแบบคือเฮาแบบทำงานหรือว่าใช้กินในบ้านที่บ่ได้คิดว่าใช่ว่าสิเป็นสิมีดอกเนาะ
โดยบ่คิดว่าสิมีแบบนี้แล้วก็
อ่า อ่า
อีกอย่างก็บุญวาสนา
โดย
สิบ่ฮอด
สิบ่ฮอด
โดย
โอ้ยเนาะ <coughs> ถือว่า อันสิ่งที่เฮาบ่คิดเนี่ยเฮาสิได้มา
โดย
อ่าแต่คือตอนนี้น่ะบุญวาสนาเจ้าฮอดแล้ว
โดย
เนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
เออขอยันเจ้านอนบ่หลับอยู่บ่แดงนี่
<laughs>
<laughs> ยันนอนบ่หลับแน่นอนอยากลองอยากขี่แล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่าทั้งบ่าวขี่มากินี่กับไฟเพิ่นยังเหลือขีดเดียวเอง
โดย
เนาะเพราะว่าทางห้างเพิ่นบ่ได้สากไว้เด้
โดย
เฮาต้องมาสากอ่าไว้จัก อ่ามื้อหนึงหรือว่าแปดชั่วโมงเพิ่นให้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย โดย
อ่าถ้าว่าเฮาขี่ไปแบบบ่ไกลแบบไปนำบ้านนำหยังนี่ บ่เบิดง่ายพี่น้องเอ้ยอันนี้บ่าวบุญเผยขี่มาปู๊ตั้งแต่เซโนพี่น้องเอ้ย เพื่อฮอดพี่ก็หลายกิโลเติบเนาะ
โดย
อืม ก็มีทั้งรถในบ่ทางบ่าวแสนเพิ่นซื้อมา
โดย
อ่ามาให้ลูกชายบ่
รถน้อยแล้วก็เสื้อเด็กน้อย
โอ้มีเสื้อพร้อม
โส โดย
เอ่
มีห้าชุด
อหาชุด
โดยเพิ่นซื้อมาให้ลูกน้อย
เอ่อ เอ่อซื้อมาให้น้องหยังก็
น้องตะวัน
น้องตะวันโอ้พี่น้องเอ้ย
โดย
ถือว่ามื้อนี้นั่น แม่ก็โชคดีทั้งลูกก็โชคดีคือกัน
โดย
โอ้ดีใจดีใจพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ น้องเพิ่นทันได้เห็นได้นี่เนาะ <laughs> น้องเพิ่นทันได้เห็นรถเห็นหยังได้ว่าเพิ่นเพิ่นดิ้นเป็นอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย
<laughs> เพิ่นเป็นแต่จับ
อื ม เป็นแต่จับบ่
โดยจับใครแม่งอ้ายพายู่เพิ่นก็อาจสิยู่ไปนำ
อ๋อ แม่นเพราะว่า
แบบบ่เคยลิ้น
เดี๋ยวเพิ่นก็เคยเองเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าก็คือทั้งเสือบเสือเพิ่นซื้อมาให้นี่พอดีบ่
พอดี
อ่า
ตรงเป๊ะ
ตรงเป๊ะเลย
โดย
น้องๆเพิ่นได้ได้ ปี จักเดือนเลย
เพิ่นยังบ่ฮอดปีหาแต่ได้เก้าเดือน
ยังยังฮอดปีบ่
โดยวันที่สิบนี้พอดีเก้าเดือนเต็ม
โอ้ นึกว่าเพิ่นฮอดปีแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
เออยังอยู่เนาะ
โดย
โดยโดย เออ คือเจ้าขี่ลองมึงนะบ่นี่
ลองแล้ว
ลองแล้ว
โดย
อ๋อ ลองแล้วเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อืม คักอยู่ได้พี่น้องเลยเนาะ แบบมีแบบ
โดย
อ่าเปิดตอกเปิดตาแบบสตอกสตั๊ดไล่คักแน่
โดย
เออมีมีแบบกดรีโมทก็ได้เนาะพี่น้อง
โดย
แบบความปลอดภัยเพิ่นนี่ก็ล็อกไว้เนี่ยถ้าผู้ใดมาจับนี่แบบลังเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
กันขโมยนะพี่น้องเนาะ
โดย
อืม ก็รักษาไว้ดีๆเนาะ
โดย
อ่าเฮาประหยัดแบบว่าเฮาเพียรเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เฮาทนุถนอมเพิ่นก็อยู่นำเฮาได้หล้นแต่เฮาแบบถึกน้ำแน่
โดย
อ่าถึกแดดแห้งแน่ก็บ่ได้เพิ่นว่า
โดย
อ่าต้องเพียรเรื่องน้ำ เฮาเอาผ้าแบบนั้นมาเช็ดเอาแล้วพอเพิ่นว่าบ่ให้แบบล้างน้ำเพราะว่ามันเป็นระบบ
โดย
อ่าหม้อหม้อไฟนะเนาะ
โดย
โดยโดย เออครับมีอ่าคือทางไผจะมานั่งแบบอยู่นี่นำเจ้านะ
แม่
แม่เจ้าบ่นะ
โดย
โอ้ บ่ได้เห็นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้เพิ่นหน้าตาเป็นได
โดย
แต่เพิ่นก็ยังหนุ่มอยู่เด้เนาะ
โดย
อื
สามสิบสี่ปี
ม สามสิบสี่
โดย
อ้าวมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่
เพิ่นบ่ได้ไป บ่บ่มีรถ
ฮะ
บ่มีรถไป
เอาแต่ก่อนเด้ซะ
แต่ก่อนก็ยืมรถน้องเพิ่นแล้วก็น้องไปส่งมื้อ
อ๋อ
มื้อนี้แหละน้องเพิ่นไปเวียก
เพิ่นไปเวียกแล้วบ่มีรถไป
โดย
ก็เลยบ่ได้ไป
โดย
อ๋อ แต่ไปแต่ละมื้อก็คือแบบ หาขี่รถนำเพิ่นบ่
โดย
ยืมรถน้องแหน่
โดย
อืมเทื่อก็เจ้าไปส่ง
โดย
เออ อืมอืมอืมพี่น้องเอ้ยเนาะคือถ้าว่ามีรถแบบนี้แล้วนี่ เพิ่นอ่า คือทางแม่เจ้าก็เอาไปใช้งานก็คือได้เลยเนาะ
โดย
ไกลแต่บ่บ่ได้ไกลแล้วว่าเพิ่นอยู่นี่บ่
อยู่แก้งแฮด
อยู่แก้งแฮด
โดย ไกลเติบ
ไปนี่ ปึ๊บ โห โรงงานน้ำ
ตาล
น้ำตาล
โดย
เออไกลเติบเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แต่ว่ารถนี่สามารถเฮาสากเต็มๆนี่ ได้อยู่
โดย
อ่าไปกลับแล้วแต่น้ำหนักเนาะ
โดย
ถ้าน้ำหนักคือน้องใหม่เพิ่นนี่ อ่าตัวน้อยจำนี่นั่น ไปกลับได้สบายเบิดมือบ่เบิดพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าคือทางบ่าวขี่มาแน่ก็มันน้ำหนักบ่าวก็หลายแน่ก็คือแบบ อ่ามันหนักเนาะ
โดย
โดยโดยอ่าพี่น้องเอ้ย ใหม่ๆอ่องๆเลยมื้อนี้ เพิ่นบอกเลขผมไปจักน้องใหม่นี่
โดย
<laughs> อ่าอย่าลืมซื้อเลขเพิ่นนำเด้อผู้
โดย
พี่น้องเอ้ยเออ อะไรอย่างใหม่เลย
โดย
อืม ดีใจสุดๆเลยมื้อนี้เนาะ
โดย
ซ้ำกับถือเลขละสามตัวสี่ตัวพุ่นเด้พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าจะพอน้องใหม่จะบ่กินข้าวเที่ยงเนาะมื้อนี้
โดย
<laughs> อิ่มอิ่มอิ่มรถแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดยโดยฮะมื้อนี้ก็ถือว่า อ่า แสดงความดีใจกับน้องใหม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยที่ว่าไล่
โดย
อ่ารถไฟฟ้าแน่แล้วก็ อ่าเสื้อผ้าให้ลูกแน่เนาะ
โดย
เอ้า
อืม
หยังเนาะบาดนี้ <laughs> ไก่บ่
โดย
โอ้โดยโดยโดย
เพิ่นไล่ไก่บ่
อ่ะก็ถือว่า อ่าดีมุกดีใจน้ำเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ย
โดย
เอ่อฝนตกแห้งอยู่บ่ทางพี่
กะพอแข้งเปียก
แข้งเปียก
โดย
อืม เอ่อมื้อนี้ก็ถือว่าบ่ได้มีไผไปทางใดเลยบ่
บ่มี
น้องแตงก็บ่ได้ไปบ่
น้องแตงก็บ่ได้ไป
อ๋อ อยู่ร่วมกันไปเลย
โดย ว่าสิไปหาหน่อไม้ตื่นเช้ามาฝนตก
อืม โอ้ฝนตกลัดทางก่อน
โดยหาแต่เช้านี่
อ๋อ
ก็เลยบ่ได้ไป
ไปหา ยังบ่ได้ไป
โดย
อืมไปหาหน่อไม้มาแกงนี่บ่อ้าวหน่อไม้นี่มาใช่จ้ะ
หน่อไม้นี่น้องไปหาตั้งแต่วานนี่
แต่บ้านนี่
โดยไปหามาแล้วมันขายบ่เบิดเลยแม่เลยต้ม
โอ้ เอาไปหาหน่อไม้มาขายวานนี่
โดย
เออหลายๆบ่
ได้สามถุงสี่ถุง
สามถุงสี่ถุง
โดย
โอ
พาไปพามาพานำลูกน้อย
้ เอาพามันลูกแน่
โดย
อืมขายเบิดจักถุงบัดนี่
ขายเบิด <laughs> ได้สี่ถุงก็ขายสามยังหนึ่ง
ขายขายเบิดสามถุง
โดย
อ๋อคืออ่าสิ่งที่ว่าเดือเฮาก็มาต้มไว้กินเฮา
โดย
อ๋อ ก็คือทาง อ่าแล่นหาหน่อไม้แน่แหละก็อยาก อ่าคะเนงน้ำลูกแน่เนาะ
โดย
อ่าก็เลยไล่บ่หลายหน่อไม้บงนี่บ่
หน่อไม้ไล่
หน่อไม้ไล่
โดย
อ๋อย่างไปบ่เมื่อวานนี่
ย่าง
ย่าง
ย่างไปกับน้าสาว
อ๋อหาหน่อไม้มาขายพี่น้องเอ้ย
โดย
ถุงละสิบพันบ่
โดย
อื
ถุงละสิบสองถุงสิบห้าก็ได้
ม สองถุงสิบห้าก็ได้
โดย
โอ้ คือรุดไล่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อืม โดยโดยก็ถือว่าเมื่อวานนี่ก็ไปหาหน่อไม้มาขายเนาะ
โดย
อ่า มื้อนี้ก็ถือว่า คือแบบ เป็นใจนะพี่น้องผลกันเนาะ
โดย
อ่าคือเพิ่นฮู้ว่าทั้งอ่าน้องใหม่ที่ได้แบบ หาไล่รถใหม่บ่คือจังได๋เพิ่นจังบ่ให้ไปเนาะ
โดย
ซั่นน่ะโอ้ยมาบ่พบ่พ้อเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
โดย
โดย เออดีใจนำดีใจนำพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เออผู้ใหญ่ทางใดอันนี้เนาะ
ผู้ใหญ่ทางประเทศนอกว่ะ
ประเทศนอกบ่โอ
โดย
้ โดยโดยโดยเท่าไหร่ก็เพิ่นทางบ่แสนเพิ่นได้บอกหลังคงราคาอยู่บ่
บ่ได้บอก
บ่ได้บอกบ่
โดย
อื
คือว่าแปดพันปลายบ่
ม
เจ็ดแปดพันนี่แปดพันปลายได้ยินแว่วๆ
เพิ่นเว้านะ
โดย
อื หนักอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
คือเฮาได้มาที่แบบ คือเฮาสิเฮ็ดนี่ได้
กา
แบบผูกแขนผูกหยังอยู่บ่
โดย แต่ก็
อืม
ถามแม่ก่อนว่า <laughs> มีเงินพอได้ผูกแขนอยู่บ่แบบเวลาหมู่มาหมู่ไปบ่อยากกันนั่นซื่อๆเนาะเพิ่นไปซื้อเบียร์ในกว่าจักลังสองลังพอได้มาล้างรถ
อ๋อ อ๋อว่าล้างรถบ่เพิ่นเว้าแนวนี้บ่
โดย โดย
โอ้ที่เฮาได้รถใหม่มานี่ต้องล้าง
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย
เราก็ต้องได้ซื้อเบียร์เนาะจักลัง
เอ
ลังหนึ่งก็แสนเจ็ดแสนแปดบัดนี้
อ บ่
โดย
อืมต้องเอาเบียร์ล้างพุ่นนะ
โดย
โอ้แบบผูกเฮาผูกแบบอ่าในเฮือนในชานเฮานี่ได้อยู่แล้วว่า
ก็บ่รู้นำแม่เดะบางเทื่อแม่แบบกันมีหมู่หมู่มาบัดมันบ่คือบัด
อ๋อ อ๋อเป็น หมู่เพิ่นนะ
โดย
โอ้
มันบ่คือ แม่เว้า
อ่ะมามื้อนี้หมู่มาก็โอ้ผูกแขนรถให้ลูกเลยเนาะ
โดย
อ่ารถใหม่ให้ลูกเลยได้รถใหม่พี่น้องเอ้ยซ้ำรถ
โดย
อ่าถือว่ารถจักรไฟฟ้าแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าราคานี่ เจ็ดแปดพัน แหละเนาะโดยโดยฮะถือว่ามื้อนี้ก็อ่าดีมกดีใจน้ำน้องใหม่หลายหลายเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ขอให้เพิ่นอ่า
โดย โดย
ที่แบบอ่าทนุถนอมแหละเนาะ
โดย
โดยมันจึงอยู่นำเฮาได้ดนพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่า คือสองข้อแหละว่าเพิ่นบ่ให้เพิ่นถึกน้ำ
โดย
และก็บ่ให้เพิ่นตากแดดเนาะ
โดย
อ่าที่ว่ารักษาเพิ่น
โดย
โดยโดยอ่ามื้อนี้ก็ทั้งอ่ามาวันนี้ก็บ่าวบุญเผยก็สิได้อ่าขอตัวกลับก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ก็ถือว่าได้ฮู้ได้จักได้ว่าผู้โชคดีเป็นไผพี่น้องเอ้ย
โดย
ผู้โชคดีเพิ่นมื้อนี้ก็แต่งตัวเป็นงามเป็นพิเศษเลยพี่น้องเนาะ
โดย
โดยเดี๋ยวสบายดีเด้อน้องใหม่เด้อเนาะกลับก่อนว่าซั่นเนาะ
สบายดี โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้เพิ่นร้องหรอกว่า เดินเฮือนเพิ่นมันมันเปื้อนพี่น้องเอ้ย
โดย
แม่นว่าเพิ่นบ่ให้ถึงน้ำแน่ โอ้ โอ้เปิดได้อันนี้กล่องพวกอุปกรณ์สากไพ่เพิ่นบ่นี่
โดย
อืม อ่า คือ อันนี้ก็ถือว่าสีที่เพิ่นมักเลยเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เออคักคักคัก อ่าฮะโอเคพี่น้องเอ้ยก็ถือว่า อ่า ดีมุกดีใจกับอ่าทั้ง อ่าน้องใหม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยที่ว่าอ่าเป็นผู้โชคดีอ่าได้รถถีบไฟฟ้านี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ย ทางบ่าวแสนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่อ่าแต่ทางประเทศนอกเพิ่นแหละพี่น้องเนาะจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ว่าอ่าสดซอยอ่าทางน้องเพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะโดยอาบ่าวบุญเผยพวกนี้ก็สิขอตัวกลับก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะพี่น้องเนาะโดยจังไดก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยเนาะพี่น้องเนาะโดยแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่าวบุญเผยไปเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยเนี่ยเด้อพี่น้องเนาะเฮ็ดคลิปดีๆคลิปต่อไปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันอ่ะถ้าบ่บ่าวบุญเผยเนาะบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆพี่น้องเอ้ยโดยเอาไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญเผยพร้อมทีมงานเนาะพี่น้องเนาะอ่าจะได้ขอตัวกลับก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยสำหรับนี้บ่าวบุญเผยขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีบ๊ายบาย